ครับคุณใหม่ วัชรี มีบุญเนก ว่ามาอาการทางจิตท่านเป็นไงบ้าง
อาการทางจิต <coughs> ก็ได้ก่อนเข้ากราบพระองค์อะค่ะก็ได้นั่งสมาธิก่อนเพื่อเคลียร์ จิตใจให้โล่งๆค่ะ แล้วก็ วันนี้สักครู่นี้ได้นั่งแค่ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงอะค่ะแล้วก็ค่อยกราบพระองค์ค่ะตามวิธีการกราบพระองค์ค่ะ แล้วก็จะเวลากราบพระองค์นี้ก็จิตต่อเนื่องให้จิตต่อเนื่องตลอดถ้าจะมีต้องติดก็เลยต้องรีบบอกภาษาก่อนคือให้ติดจิตต่อเนื่องจิตก็จะตั้งมั่นตลอดที่สังเกตนะคะจะตั้งมั่นตลอด แล้วก็ เริ่มเข้าเดินมรรคค่ะเข้าเดินมรรคก็ตามวิธีการเดินมรรค ดับภาษาจนจิตตั้งมั่นแล้วก็กำหนดชื่อ การ กำหนดชื่อผาสูตรแล้วก็กำหนดชื่อการเจริญสัมมาสมาธิที่ประกอบด้วยองค์ห้าอันประเสริฐแล้วก็กลับมาดับภาษา จิตก็ตั้งมั่น จิตก็ตั้งมั่นเลยมากเลยค่ะ พอช่วงนี้ก็ดับภาษาไปเรื่อยๆแต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยเห็นเขาจะเกิดเหมือนกับ ที่เราต้องไปใช้สายเกิดสายดับอะค่ะกายเขาเหมือนกับรวมขึ้นมาจะแข็งแข็งหรือจะชาอย่างเงี้ยไปสายเกิดสายดับเลยค่ะก็ไม่ได้รออย่างที่อาจารย์แนะนำค่ะพอใช้ไปเรื่อยๆช่วงสุขเวทนาเนี่ยที่เกิดสาย
สาธุเดี๋ยวแป๊บนึงครับคุณใหม่ตรงนี้ก็คือสิ่งที่
ค่ะ
กายที่เขาจะรวมเข้ามาแข็งๆนั่นก็คือฌานฤาษี เมื่อเกิดตรงนี้ปุ๊บเนี่ยคุณใหม่ก็ใช้สายปฏิจจสมุปบาทนะถูกต้องแล้วอันนี้ก็จับให้ดีเขาจะรวมๆแข็งๆเนี่ยเป็นฌานฤาษีไม่ต้องรออะไรทั้งสิ้น
ค่ะ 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 ค่ะ
เมื่อมีอาการปุ๊บรีบดับปัสสาวะแล้วก็ท่องสายปฏิจจสมุปบาทแล้วผลเป็นไงครับหลังจากท่องสายปฏิจจสมุปบาทแล้ว
ค่ะช่วงนี้ก็ ท่องไม่ได้นานค่ะวิญญาณเขาก็เคลื่อนออกมาเร็วค่ะ
แล้ว
ก็
วิญญาณสายไหนสายเกิดหรือสายดับที่เคลื่อน
สายเกิดเลยค่ะอาจารย์ค่ะถ้าช่วงแบบ
สายเกิดเลยใช่ไหมนี่คือเรารู้เท่าทัน ถ้าเรารู้เท่าทันปุ๊บเขาจะเกิดที่สายเกิด
ค่ะ
แต่ถ้าเรารู้เฉยๆเนี่ยเขาจะไปที่สายดับ เพราะนั้นก็จะพุ่งออกมาทันทีฮือออกมาทันทีเลย
ค่ะ
ประมาณตรงไหนครับจำได้ไหมสายเกิด พอมีอวิชชาเป็นปัจจัย
แต่สายเกิด ค่ะแต่สาย
มีสังขาร
เกือบไปถึงนี่เลยค่ะข้างล่างเลยค่ะอาจารย์ ค่ะเพราะมีตัณหาค่ะแล้วก็ช่วงระหว่างตัณหากับอุปทานเนี่ยค่ะอาจารย์
อ๋อสาธุ
ช่วงนี้
จำได้ใช้ได้นะและต่อไปก็คือวิญญาณเคลื่อนแล้วทำยังไงต่อครับ
ก็กลับมาดับภาษาเลยค่ะอาจารย์กลับมาดับภาษาดับจนจิตตั้งมั่นก็ไปลงนิวรณ์ห้า ลงนิวรณ์ห้าเสร็จแล้วก็มากลับมาแผ่เมตตากลับมาแผ่เมตตาเสร็จแล้วก็ไปดับผัสสะต่อค่ะดับผัสสะดับไปเรื่อยๆถ้าจิตไม่ส่งออกไปไหนก็ไปดับผัสสะไปเรื่อยๆแล้วก็อีกสักพักหนึ่งก็อีกแล้วค่ะกายก็จะกลับมาอย่างนี้อีกแล้วค่ะเขาจะแสดงพองมั่ง หดไปบ้างแล้วก็เหมือนกับว่าขยายกว้างบ้างอย่างเงี้ยทีนี้ก็รู้แล้วถ้าเกิดนิดนิดนึงก็ไปใช้สายตรงนี้เลยค่ะเพราะเคยเกิดหลายครั้งในช่วงนี้ช่วงแรกๆอันนี้ค่ะ เราก็เข้าใจว่าถ้าจิตตั้งมั่นเนี่ยชาฤาษีจะไม่เข้าแต่อาจารย์แนะนำแล้วไม่ใช่เขาก็ไม่ให้เราผ่านง่ายๆทีนี้มันจะมีนิดนึงเรามีปัญญาตรงนี้แล้วเราพอรู้มีความรู้แล้วเราก็ไปใช้สายเกิดสายดับเลย ค่ะแต่ช่วงแรกเนี่ยใช้สายเกิด ครั้งหนึ่งแล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็อย่างเงี้ยจะเกิดขึ้นมาอีกเขารู้สึกว่าเขาจะรวมๆอีกนิดนึงก็เลยไปใช้สายเกิดสายดับพอรู้สึก
แล้วเขาแตกคือตรงไหนครับเมื่อกี้นี้ตรงที่ใช้สายเกิดสายดับ
อันนี้ก็ไปถึงนี่เลยค่ะเวลาสำลอกค่ะไป
ก็คือสายดับ
สายเกิดแล้วก็ไปสายดับนิดนึงตรงสำลอก
เพราะนั้น ที่คุณใหม่พูดเมื่อกี้ก็คือเกิดที่สายดับใช่ไหมถึงวิญญาณถึงแตกคือออกมา
สายดับเป็น
ถูกต้องเพราะอะไร
วรรคแรก
เหตุที่เขาเกิดตรงนี้เพราะคุณใหม่ช้ากับเขานิดหนึ่ง จึงเกิดที่สายดับ
อ๋อ
ที่เราพูดเมื่อกี้เห็นไหมพอคุณใหม่รู้ปุ๊บดับเลยเขาจะเกิดที่สายเกิดทันที
ค่ะ อ๋อ
เขาจะพุ่งออกแตกกระจายที่สายเกิดแต่นี่เป็นครั้งที่สองที่เกิดแต่คุณใหม่ไปเห็นเขาตัวรัดตัวพองตัวใหญ่เห็นแบบว่าช้ากว่าเขาไปตั้งหลายจุดหลายวินาที
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะสาธุ
จึงไปเกิดที่สายดับเห็นหรือยัง เพราะนั้นเราเห็นเท่าทันปุ๊บเราจัดการที่สายเกิดปุ๊บไม่เหนื่อย
อ๋อค่ะ
จัดการเขาได้ทันทีแวบเลยนั่นคือเรารู้เท่าทันจิตอารมณ์จิตทันทีแต่นี่ปล่อยเขาเพลินไปเห็นไหม เพราะนั้นเขาจึงไปเกิดที่สายดับ
ค่ะ
เพราะนั้นสายดับตรงไหนครับที่เกิดแล้ววิญญาณแตกคือ
เออ พ่อวิชาเป็นพ่อวิชาเป็นเดี๋ยวนะ
ก็เพราะวิชานั่นแหละดับสำลอกเลยไม่เหลือ
โดยสำลอกโดยไม่เหลือ สำลอกพอสำลอกตรงนี้ก็ค่อยๆเขา แต่เขาดื้อมากเลยอาจารย์เขาพอนึกเขาดื้อมากเลยเขาจะค่อยๆออกเขาไม่ออกเร็วเหมือนเรารู้ทันเท่าทันแรกๆอะค่ะ
ก็ ไม่ใช่รู้ทันนี่ไม่ได้รู้เท่าทันนี่แค่รู้เฉยๆ
อ๋อค่ะ
ถึงจะไปเกิดสายเกิดไอ้สายดับแล้ว
ค่ะ
เข้าใจยังเพราะนั้นตรงนี้จะเหนื่อยจะชักกระเยาะกันเหนื่อยนี่ไง
ค่ะ
เห็นไหมอย่างเนี้ยจะชักกระเยาะเหนื่อยเพราะต้องสู้กับเขาต้องให้กำลังความเพียร
ค่ะ
จนกระทั่งเขาออกมาแล้วก็จัดการด้วยอนุสาสนีแรงขององค์ ถูกไหม
ค่ะ
เพราะนั้นยังไงต่อครับเราต่อได้เลย
พอต่อจากนั้นก็มากลับมาดับผัสสะค่ะ ดับผัสสะแล้วก็ แผ่เมตตาแล้วก็ขึ้นไปที่ดับ ขออนุญาตฉับผิดค่ะกลับมาลงนิวรณ์ห้า พอวิญญาณเคลื่อนแล้วก็ดับผัสสะแล้วก็มาลงนิวรณ์ห้าแผ่เมตตาแล้วก็มา ดับผัสสะต่อค่ะดับผัสสะไปเรื่อยๆแล้วก็กายก็มาทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็แต่วันนี้นะคะเวลาลงอย่างเงี้ย พอเราลงนิวรณ์ห้าอาจารย์แทนที่เขาจะค่อยๆค่อยๆแบบกลัว อย่างเงี้ยค่ะเขาค่อยๆจะหายไปวิญญาณไม่ใช่เขาเรียกอะไรนะ สิ่งที่เป็นเรากังวลนะคะเขาจะหายไปแต่นี่เขาก็กลับ
กายหายไปในความรู้สึก
แต่เขาก็กลับมาแข็งขึ้นช่วงเราลงนิวรณ์ห้าแผ่เมตตายิ่งแข็งเลยอาจารย์ ตรงนี้ค่ะก็เลยแต่เราก็
ตรง นั้นเพอเขาเกิดอย่างนี้ปุ๊บคุณใหม่ทำยังไง
แต่เขาเกิดตรงนิวรณ์ห้ากับแผ่เมตตาค่ะแล้วก็เดินตาม
ก็ไม่สนใจไงถามว่าคุณใหม่ทำยังไง
ก็ยังเดินอยู่ก็ยังเดินตามมา
จำไว้ต่อไปจำไว้ ถ้าเกิดขณะที่เรากำลังลงนิวรณ์ห้าแล้วแผ่เมตตานั่น
ค่ะ
หยุดดับผัสสะแล้วท่องสายเกิดสายดับทันที
อ๋อไม่ต้องลงไปเลยค่ะ
ไม่ต้องไปจนจบถ้าจบก็คือเขาครอบงำเราทำทั้งระบบอีก เพราะเขาแทรกมาไงเพราะเราเอาเขาไม่อยู่ขณะที่เกิดตั้งแต่แรก
โอ้
เพราะนั่นคือรู้เท่าทันนั้นเอาอยู่แต่พอรู้เฉยๆเนี่ยเขาแทรกอยู่แล้วถึงดับไปเขาก็ยังอยู่
สาธุ
เข้าใจไหมดับไปเขาก็ยังอยู่เขาก็จะสามารถสร้างพลานุภาพขึ้นมาได้ เพราะนั้นต้องใช้คำว่ารู้เท่าทัน รู้เท่าเฉยๆเหนื่อยเหนื่อยแต่ยังไม่ดับ วิญญาณยังไม่ดับ แต่ถ้ารู้เท่าวิญญาณดับทันที นะรู้เท่าทันวิญญาณดับทันทีถ้ารู้เท่าเฉยๆนี่เหนื่อยวิญญาณยังไม่ดับ เข้าใจไหมครับแบบนี้
เข้าใจค่ะอย่างนี้ดีค่ะ
แล้วยังไงต่อแล้วยังไงต่อ
ทีนี้ก็ จากที่ยังไม่มีความรู้ตรงนี้ก็เดินขึ้นมาดับผัสสะต่อแต่ก็สู้อย่างที่เหนื่อยอย่างที่อาจารย์เรียนให้ทราบค่ะก็เหนื่อยจริงๆแต่ก็สู้เพราะใจจะสู้อยู่แล้ว แล้วก็ทำอย่างเงี้ยดับผัสสะอยู่ตรงเสาเกินเสาหลักจิตจะส่งออกน้อยแต่เกิดสายแต่ว่าเกิดชาฤาษีเยอะค่ะอาจารย์จิตส่งออกไม่
ตรงไหมตรงกับที่เราพูดเมื่อกี้ไหม
เยอะ ตรง
เห็นไหม
ค่ะอาจารย์
เพราะฉะนั้นพอคุณใหม่ถอนจิตมาคุณใหม่จะไม่สดชื่นไม่ร่าเริงมันจะงงงมึนมึนมันจะไม่โปร่งไม่โล่งเหมือนทุกวัน
ค่ะ ค่ะ
เห็นไหมเป็นแบบนี้ไหม
แต่เผอิญผู้เดินมากก็สู้ไปเลยค่ะอาจารย์แล้วถึงช่วงมีช่วงทุกขเวทนาด้วยนะคะพออย่างเงี้ยเราไม่เข้าใจแล้วเขาก็ แสดงว่าชาฤาษีเข้าครอบงำจนตลอดสายแล้วใช่ไหมคะอาจารย์แต่ก็ทำจนแบบครบเวลาเลยนะคะครบเวลาจนแบบเราก็คิดว่า
ถูกต้อง ถูกต้อง
ทุกขเวทนาเวทนารุนแรงมากก็ไปแล้วดับผัสสะสู้ตรงมีเท่าไหร่ก็รัวไปหมดเลยอาจารย์รัวไปจน
เพราะฉะนั้นเราต้องจำไว้
กายก็โล่งโปร่ง
ว่า ช่วงเวลาเนี้ยอินทรีย์เขาจะเต็มรอบแห่งการเจริญ เวทนาสามก็กำลังเต็มรอบเพราะนั้นเขาจะเต็มพร้อมๆกัน
ค่ะ
อินทรีย์ก็เต็ม เวทนาสามก็เต็มรอบแห่งการเจริญ
ค่ะ สาธุ
นะครับ การที่เดินมรรค ผู้เดินมรรค ก็อยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นถ้าผู้เดินมรรคเป็น ฌานฤาษีเมื่อไหร่บรรลุธรรมไม่ได้เพราะฉะนั้นผู้เดินมรรคต้องเป็นผู้เดินมรรคอยู่ตลอดเวลา เห็นไหมพอเดินมรรคอยู่ตลอดเวลาปุ๊บ เขาจะถึงการบรรลุถึงจะเกิดสิ่งใดสิ่งหนึ่ง มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งมวลล้วนมีความเป็นความดับไปเป็นธรรมดาเพราะฉะนั้นช่วงนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ฌานฤาษีจะเข้ามาครอบงำตลอดเพื่อไม่ให้เกิดโอกาสว่างในที่แคบ เพราะฉะนั้นโอกาสว่างในที่แคบนี้จะมีเพียงนิดเดียว ก็คือรูปสัญญาดับ ในรูปสัญญาก็จะแทรกอยู่ในนี้เพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้ฌานฤาษีพยายามจะทำมโนภาพ พยายามที่จะทำให้เกิดสัญญาเดิมๆที่คุณใหม่เคยติดเคยขัดเคยข้องเคยมีสภาวะทุกอย่างไม่ต้องสนใจ ดับ ผัสสะทั้งระบบ และถ้ามีการเกิดฌานฤาษีจะต้องขึ้นเขาลงเขาทันทีดับผัสสะแล้วท่องสายปฏิจจสมุปบาทแล้วขึ้นเขาลงเขาทันที เพราะนั้นช่วงนี้จะเป็นช่วงชิงดำกัน เข้าใจหรือยังตรงนี้
ถึงเข้าใจค่ะอาจารย์เดี๋ยวไปเพิ่มรายละเอียดค่ะ
เพราะนั้นตรงนี้ต้องเข้าใจ
ค่ะ
ต้องทำอย่างนี้เลย ห้ามลังเลสงสัย ห้ามเชื่อเขาเด็ดขาด เพราะนั้นเขาจะถล่มทุกวิถีทางเพื่อให้เกิดรูปสัญญาคือสัญญาเดิมๆของคุณใหม่มีรูปจะแสดงรูป มีเสียงแสดงเสียง เข้าใจยัง เพราะนั้นเพื่อนสองจะกระหน่ำเข้ามาด้วย อย่าเชื่อดับผัสสะและทำตามขั้นตอนให้ถูกต้องเกิดฌานฤาษี ก็เดินสายปฏิจจสมุปบาท เขาจะทำให้เกิดฌานฤาษีเพราะนั้นจะเกิดขึ้นระหว่างจะทำให้ตัวแข็งแข็งตัวลอยลอยตัวเคลิ้มไปจะทำให้มึนให้เขาจะเกิดหมดและเวทนาสามก็จะเกิดพร้อมๆกันทันที เพราะเขาเต็มรอบแห่งการเจริญไง เวทนาสามต้องเกิดณขณะจิตนี้ ฌานฤาษีต้องเกิดณขณะจิตนี้ การดับผัสสะการท่องสายปฏิจจสมุปบาทต้องเกิดพร้อมๆกัน แล้วเขาถึงจะเข้าสู่โอกาสว่างในที่แคบ ก็คือรูปสัญญาตรงนี้จะดับปุ๊บจะบรรลุตูมทันทีเพราะไม่เชื่อฌานฤาษีอีกต่อไป เข้าใจยัง
ค่ะ
นี่คือโอกาสว่างในที่แคบที่จะเข้าถึงธรรมและบรรลุธรรมได้
อาจารย์
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เข้าใจตรงนี้ ไม่มีทางบรรลุ นี่เราเหลือนิดเดียวเองนะ เหลืออะไร เหลือแค่สภาวะที่เขามาหลอกเราให้เราตัวเล็กตัวใหญ่ตัวพองเห็นไหมเขาคือฌานฤาษีใช่ไหมล่ะ แล้วจะทำให้ตัวเราลอยๆตัวแข็งๆขึ้นไปลอยจากพื้นไม่ต้องไปสนดับผัสสะไปถ้ามันเกิดฌานฤาษีตรงนั้นนั่นคือต้องท่องสายปฏิจจสมุปบาท
ค่ะ
เห็นไหม เพราะนั้นเขาจะมาทุกวิถีทางไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวล ทำให้ถูกขั้นตอน อ่ะไม่เข้าใจตรงไหนอีกว่ามา
คือตรงที่ช่วงทุกขเวทนาแรงๆค่ะอาจารย์เขาก็ไม่ได้ปวดอยู่คงที่อะค่ะก็เหมือนกับมีปิติแบบปวดอะค่ะแบบปี๊ดอย่างเงี้ยแต่เขายังปวดแบบว่าให้เลื่อนไปมาอย่างเงี้ยแสดงว่าจิตยังวิญญาณยังเคลื่อนอยู่อย่างเงี้ยเราต้องไปใช้สายเกิดสายดับไหมคะแต่ปวดสุดๆอะ
อันนี้ไม่เกี่ยว
อ๋อเราต้องดับภาษาสู้ไปเลย
ไม่เกี่ยว เวทนานี่จะไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเลยดับปัจจัยอย่างเดียว เพราะว่าอะไรเพราะว่าผู้เดินมรรคขณะนั้นยังยึดปิติยังยึดสุขอยู่
อ๋อค่ะ
ต้องปล่อยวางทั้งปิติและสุขพร้อมๆกัน เข้าใจไหม ปล่อยวางปิติและสุขพร้อมๆกันเลย
ค่ะ
ปิติก็จะถูกดับไปด้วย สุขก็จะถูกดับไปด้วยอุเบกขาถึงจะบริสุทธิ์ เข้าใจยัง
ค่ะ
เพราะนั้นเวทนาสามจะแรงกล้ามากช่วงนี้ เพราะนั้นคู่ที่เดินมรรคก็ต้องการให้เกิดความสุขไม่ต้องการเจออุเบกไม่ต้องการเจอเวทนาอย่างแรงกล้า ต้องการมีความสุขอยู่ชุ่มชื่นอยู่ ไม่สน ลุยอย่างเดียวปวดไปปวดให้มันตายไปมันไม่ตายหรอก เข้าใจไหมตรงนี้เข้าใจไหม
ทีนี้จะเข้าใจแล้วเพราะว่าตอนนั้นทุกขเวทนาแรงๆก็ยังใช้สายเกิดสายดับอยู่ค่ะอาจารย์
ดีมาก ไม่ต้องมายุ่งกับเวทนาเวทนาจะเกิดอะไรปล่อยไปเลย
ค่ะ อ๋อค่ะ
ไม่ต้องสนใจเวทนาสนใจฌานฤาษีอย่างเดียว
อ๋อค่ะสาธุ
ดับเพราะเวทนาเราก็ดับผัสสะ ถูกไหมอะไรเกิดขึ้นมาเราก็ดับผัสสะติดตึกมาแล้วก็ดับผัสสะ เพราะนั้นฌานฤาษีอย่างเดียวที่เราต้องเดินปฏิจจสมุปบาทเกิดดับ พอเกิดปุ๊บดับ ด้วยฌานฤาษีเลยใช้ฌานฤาษีจัดการเลย ถ้าเราไปช้าเมื่อไหร่เราจะไม่ใช่รู้เท่าทันเราจะรู้เฉยๆหรือรู้เท่า นั่นแหละ เป็นฌานฤาษีแล้ว เพราะนั้นโอกาสเราจะบรรลุโอกาสว่างในที่แคบตรงเนี้ย เที่ยวเนี้ยเราบรรลุไม่ได้แล้ว ถึงแม้ว่าจะเกิดต่อเราก็ต้องทำจนหมดชั่วโมงเพื่ออะไรเพื่อซ้อมให้ซักซ้อมให้เข้าใจ เพื่อซักซ้อมให้เข้าใจให้รู้ซึ้งถึงกลอุบายเพราะพระองค์ตรัสว่า
ค่ะ
รู้ชัด ต้องรู้ชัด ถ้าเราไม่รู้ชัดตรงนี้ วิตกเกิดขึ้นดับไปเวทนาเกิดขึ้นดับตั้งอยู่ดับไปเห็นไหม
ค่ะสาธุ
ปัญญาเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปตรงนี้ต้องรู้ชัด ถ้าไม่รู้ชัดจะเข้าถึงสติปัฏฐานสี่ไม่ได้ หรือยัง
ค่ะ
นะเพราะนั้นก็จะเข้าสู่กายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมไม่ได้โลมาสาสะปัสสะก็ไม่ได้ เข้าใจไหมอย่างนี้เข้าใจไหม
ช่วงนี้เข้าใจตรงทุกขเวทนาแล้วผ่านจากทุกขเวทนาค่ะอาจารย์พอผ่านช่วงทุกขเวทนาก็เป็นอทุกขมสุขช่วงนี้ชาฤาษีก็ยังเข้าได้อยู่ใช่ไหมคะ
เข้าได้หมด ไม่สนไงเขาจะทำงานพร้อมๆกัน
ค่ะ อ๋อค่ะ
ไม่เกี่ยวเขาจะทำงานพร้อมๆกันเราไม่สนไงเราไม่สน
ค่ะ
ฌานฤาษีแทรกได้ทุกขณะจิต เข้าใจนะอย่างนี้
เข้าใจค่ะตอนนี้เขาหลอก
เขาจะเกิดอะไรก็เรื่องของเขาเพราะเวทนาเป็นอาการของจิต
ค่ะ
ฌานฤาษีไม่เกี่ยวฌานฤาษีอยู่ข้างนอกไม่เกี่ยว นั้นเขาสามารถเข้าได้ทุกขณะจิต เราก็ไม่สน เข้าใจไหมอย่างนี้
เข้าใจค่ะอาจารย์ค่ะ
มีคำถามว่ามาอะไรอีก
อย่างเหตุการณ์วันนี้เลยนะคะพอช่วงทีนี้พอเข้าใจแล้วเก็บรายละเอียดจากอาจารย์เพิ่มตรงนี้เข้าไป แล้วอย่างวันนี้ที่ยังไม่เข้าใจรายละเอียดอาจารย์นะคะก็เป็นช่วงอทุกขมสุขพอช่วงอทุกขมสุขเราก็สู้สู้สู้จนกายอ่ะเขาจะหลอกเราหรือเปล่าไม่จ้จนโล่งโปร่งสบายเลยอาจารย์โปร่งแบบเบา อยู่ในข้างในอ่ะนะคะแล้วอยู่ๆเขาก็เราก็คิดว่าเราไม่ใช้วจีสังขารช่วยแล้วแล้วก็ดับภาษาเบาลงจนเราหูอาจารย์เสียงเหมือนแหบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดับอยู่ข้างในเหมือนก็จะเบาๆนี่ค่ะ เรายังยึดรูปสัญญาอยู่ที่อาจารย์อธิบายตามธรรมเนี่ยค่ะเราก็คิดว่าอ๋อตรงนี้พอแล้วแหละเราก็ไปใช้ยึดรูปแบบเดิม พออีกสักพักหนึ่งก็กลับมาแข็งเราก็นึกว่าเอาสู้ตรงนี้แหละเพราะว่าทำหลายอย่างไม่สำเร็จแล้วก็ดับสู้เขาก็ค่อยๆแข็งแข็งแข็งขึ้นมาเลยอาจารย์ค่อยเจ็บเจ็บขึ้นมาเลย แล้วเราก็ไปยึดว่าพอแล้วตรงนี้แหละ แต่บรรลุก็บรรลุเราก็ดับอยู่อย่างนี้จนปวดเลยอาจารย์ปวดที่ต้องใช้วจีสังขารดับดับดับจนโล่งแล้วถึงออกจากสมาธิเนี่ยค่ะอาจารย์เวลาพอดี
สาธุ
สาธุ
ก็โดนมันหลอกอยู่แล้วมันจะมารู้ได้ไงเรา
ค่ะอาจารย์
ก็เราไม่ได้รู้ชัด ก็พงแต่แล้วต้องรู้ชัด
ค่ะ
เพราะวิญญาณมันรู้แจ้ง เข้าใจยัง วิญญาณมันรู้แจ้งในอารมณ์จิต แต่พระองค์ให้รู้ชัด รู้ชัดว่าอะไรวิตกเกิดขึ้น ต้องรู้ชัด มันจะต้องส่งจิตออกวิตกวิจารณ์ตึ๊ดๆเราต้องดับมันไปอย่างเดียว เห็นไหมนี่รู้ชัดแบบนี้ รู้ชัดว่าอะไรรู้ชัดว่ามันปิติมันเป็นฌานฤาษีเราต้องเดินสายปฏิจจสมุปบาท เห็นไหมรู้ชัดว่าอะไรรู้ชัดว่าต้องดับกามสัญญาทั้งระบบ ตาหูจมูกลิ้นกายรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมอารมณ์ เห็นไหมตาหูจมูกลิ้นกายนะครับเพราะเราไม่ได้ดับปุ๊บใจเข้ามาแล้ว เพราะนั้นเมื่อมีใจปุ๊บจะมีรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมอารมณ์ ขันธ์ห้าร่วมงานทำงานตลอด ใช่ไหมจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างทำงานตลอด เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ชัดถ้าเรารู้ชัดอย่างนี้ปุ๊บจะเกิดปัญญาว่าสัมมาทิฏฐิรับมาดีแล้วเข้าใจแล้ว ถูกต้องตามอริยวินัยของพระองค์แล้ว สัมมาสังกัปปะถูกต้องแล้วเพราะดับผัสสะถูกต้อง การดับผัสสะ5ใน1 บวก 2ถูกต้อง เป็นสัมมาสังกัปปะ อานาปานสติเกิดขึ้น
ค่ะสาธุ
กายคตาสติเกิดขึ้น เห็นไหมครับไม่งั้นเราจะเกิดขึ้นได้ไง
ค่ะ
สติปัฏฐานสี่เกิดขึ้น ใช่ไหมการดับผัสสะ5ใน1 บวก 2เกิดขึ้นสัมมาสังกัปปะเกิดขึ้น ใช่ไหมเพราะนั้น จึงบริบูรณ์ด้วยองค์แล้ว เมื่อบริบูรณ์ด้วยองค์แล้วถึงจะ บรรลุธรรมได้
สาธุค่ะ
เห็นไหม นะพอเข้าใจไหมอย่างนี้
อย่างนี้เข้าใจเดี๋ยวก็ไปเก็บรายละเอียด
เพราะนั้น ฟังให้เข้าใจแล้วนำมาปฏิบัติให้ถูกต้อง ไม่ใช่ปฏิบัติไปมั่วเลยไม่รู้อะไรเป็นก็นี่เราไม่ได้รู้ชัด เห็นหรือยังวิญญาณมันรู้แจ้งอยู่ วิญญาณรู้แจ้ง แต่พระองค์ให้พวกเราเนี่ยรู้ชัดผู้เดินมรรค ผู้เดินมรรคอริยสาวกขององค์ให้รู้ชัด รู้ชัดว่าวิตกเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเวทนาเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเราต้องรู้ชัด ชัดยังไงทันอารมณ์จิตนี่ไงรู้เท่าทันอารมณ์จิต ให้รู้ชัด เป๊ะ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  เกิดมาได้ยังไงดับได้ยังไงต้องทำยังไง ในอริยสัจสี่ เหตุเกิด ใช่ไหมนี่คือทุกข์ ทุกข์สมุทัยทุกข์อริยสัจตรงนี้ ใช่ไหม นี่คือทุกข์ แล้วก็ทุกข์เป็นยังไงทุกข์เกิดที่ไหน และจะดับที่ไหนก็คือนิโรธ สมุทัยและสัจ เหตุเกิดของเขา ทุกข์ของเขาแล้วก็ดับแล้วก็ทุกขามินีปฏิปทาทางดำเนินให้ถึงการดับทุกข์โดยไม่มีเหลือนี่ไงได้รับธรรมตรงนี้แล้ว ถ้าทำแบบนี้จะเกิดทุกขามินี ปฏิปทาทางดำเนินให้เหลือโดย ดับโดยไม่มีเหลือ เห็นไหมทุกขามินีปฏิปทาทางดำเนินให้ถึงการดับโดยไม่มีเหลือ ทำตามนี้จะไม่มีเหลือเนี่ยถึงจะรู้ชัด ไม่งั้นเราก็งงงงง มันก็ไม่รู้สักทีอ่ะมันไม่รู้ชัด ได้แต่วิญญาณมันรู้แจ้งมันก็หลอกไปทางซ้ายหลอกไปทางขวาหลอกไปหน้าไปหลังไปบนไปล่าง ก็ไล่ตามวิญญาณอยู่สิ ต้องรู้ชัดพอรู้ชัดปุ๊บวิญญาณเสร็จแล้ว เข้าใจยัง
เข้าใจค่ะจะเข้าใจแล้วค่ะอาจารย์
เอาละไปฟังให้เข้าใจ ให้ละเอียดยิบยิบ
ค่ะ
ทุกขั้นตอนจดมาให้ละเอียดแล้วตั้งหน้าตั้งตาทำให้ถูกต้อง
ค่ะ
แต่ก็อย่าประมาท
ค่ะ
ไม่ใช่จะจ้องมันอย่างเดียวก็ไม่ได้ต้องทำตามธรรมชาติต้องอะไรคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดได้ดีด้วยทิฏฐิ
ค่ะ
สงบระงับปณิเป็นธรรมชาติไม่กระเสือกกระสนไม่ทุรนทุราย เต็มรอบแห่งการเจริญ เราถึงจะเข้าสู่ธรรมสามหมวดเพื่อการบรรลุขณะนั้นต้องเป็นผู้เดินมรรคขณะนั้นอินทรีย์ห้า บริบูรณ์แล้วองค์โพธิปัจจยธรรม37บริบูรณ์แล้ว ใช่ไหม เพราะนั้นเข้าอยู่ในสภาวะของอุเบกขาแล้วอุเบกขาสัมโพชฌงค์เกิดแล้ว
ค่ะ
นะพอเข้าใจไหมอย่างเงี้ย
พอเข้าใจค่ะอาจารย์
อ่ะเอาละ ก็ขอมีอะไรเพิ่มเติมไหมมีอะไรจะถามเพิ่มเติมไหม
ตอนนี้ไม่มีค่ะขอกลับไปทำความเพียรเพื่อเก็บรายละเอียดที่ขาดไปค่ะอาจารย์
ก็ขออนุโมทนาสาธุกับ คุณวัชรี มีบุญเนก ผู้เดินทักในจตุตฌานในฌานที่สี่นะก็ขอให้
ค่ะ
ต่อสู้กับศึกครั้งนี้ให้ถูกต้อง ตามอริยวินัยของพระองค์
สาธุค่ะ
อนุโมทนาสาธุครับสวัสดีครับ
น้อมกราบสวัสดีค่ะน้อมกราบอนุโมทนาสาธุค่ะอาจารย์
สาธุครับสวัสดีครับ